เราพยายามมันเลย
อ๋ออันนี้เปิดไฟหัวเตียงเหรอ
ครับ
หมายถึงพี่ต้องมากดตรงนี้เหรอ
ต้องกดตรงนี้ครับ
ไม่ใช่ครับ
แฮ่
นี่ครับแล้วก็สมมุติ
เฮ้ยทำไมไฮโซอ่ะ
ถ้าเปิด น้ำจะปิดก็
พี่อยู่
เป็นแบบทัชเหรอ
อะไรนะ
โคตรเท่เลยว่ะ
อะไรนะเบน
ไฟหัวเตียงเหรอ
ไม่มีอะไร
เจ๋งว่ะ
อันนี้คือเปิดไว้
อ๋อ
มันไม่ได้ปิด
นึกถึงสมัยก่อนเลยอะ
เตียงติดกันนี่หว่า
ที่โดนขังอะ
เฮ้ยน่ารัก
เหลือเวลา
อะไรเล่า
อีก 7 นาที
กี่นาทีละ
มีเสียงโหด
นี่เตียงแตกอ่ะกันไหมอ่ะ
กี่
นี่เสียง
นาทีอันนี้
ผ้าไว้ให้
อันนี้เตียงใคร
เนี่ยครับ
อ๋อเตียงคู่
ชอบนอนกอดกัน
เตียงคู่นอนกอดกัน
ไม่ใช่ผมกลัวผีผมกลัวผี
นอน ใครกลัวผี
ผม
อุ้ย พูดถึงเรื่องผีแล้วอยากเล่าเลย
นี่พี่ผมเอาหนังสือธรรมะมาอ่านเลยแหละกลัวมาก
อ๋อเออน่ารัก
เธอเหรอ
เคยเจอผีไหมพี่ตอนพี่อยู่
นี่เหรอ
อืม
เฮ้ย ไม่มีหรอก
มีจริงไหมเนี่ย ไอ้ตุ้ยกลัวผี แล้วทำไมถึงมีอันนี้มาในนี้เลยเหรอคะ
ซ้อมครับคือไว้จะแยก
ใช่ว่า
ใช่ครับ
อ๋อคือขึ้นมาเรียนในห้องนอนแล้วไม่ง่วงเหรอ
โอ้ง่วงมากพี่
ง่วงใช่ไหมก็นั่นแหละสิ เออสวย บ้านสวยอ่ะ